ยอมเดินเป็นกิโลเพื่อไปกินข้าวหมูแดง ก็ดูดิ มันน่ากินขนาดนี้ คือออฟฟิศเราอยู่สนามเป้านะ และร้านมันอยู่ตรงซอยราชวิถี ที่ตัดสินใจเดินไปกินอ่ะ เพราะนั่งรถตู้กลับบ้านและเห็นหลายทีแล้วก็อยากแวะครับ และที่ตั้งใจเดินไปอ่ะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลมากครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้านั่งวินมอไซค์ก็ไม่รู้ครับว่าจะบอกว่าไปลงตรงไหน คือเราไม่มั่นใจว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรเว้ย เดินไปเดินมาครับ กิโลกว่าก็ถึงร้านสักที คือถึงแล้วแบบโห คนยืนเต็มหน้าร้านเลยครับ ร้านนี้ชื่อร้านก๋วยจั๊บเจ๊แดงนะครับ มาถึงแล้วก็เลือกที่นั่งแล้วก็สั่งอาหารกับน้องพนักงานได้เลยครับ
เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบพิเศษครับ
นั่งสักพักนะครับ เขาก็จะเสิร์ฟน้ำชาแล้วก็เสิร์ฟน้ำซุปครับ ดูน่ากินมากๆเลย ส่วนที่โต๊ะเขาก็จะมีเครื่องเคียงอยู่แล้วนะครับ แล้วข้าวหมูแดงหมูกรอบเราก็มาครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆครับ เดี๋ยวเราไปชิมข้าวหมูกรอบกันก่อน ที่เราชอบเลยคือน้ำราดหมูแดงที่นี่ครับ น้ำราดหมูแดงอร่อยมาก จานนี้ 70 บาทนะครับ ก็จะได้หมูแดงหมูกรอบกุนเชียงแล้วก็ไข่ครบเลย
อาจจะว่านั่งได้เลยจ้ะ เชิญเลยครับ
อร่อยอ่ะ
แล้วระหว่างนั่งเว้ย เราเห็นโต๊ะข้างๆสั่งอะไรไม่รู้ก็เลยสั่งมั่ง สรุปมันคือก๋วยจั๊บครับ บอกเลยว่าโคตรน่ากิน ชามนี้ 50 บาทนะครับ เครื่องเน้นๆนะครับ กินข้าวหมูแดงหมูกรอบเสร็จนะครับ ก็สลับมากินก๋วยจั๊บต่อครับ ก๋วยจั๊บที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ น้ำซุปเขาก็จะกลางๆครับ ใครชอบกินรสไหนก็ปรุงเพิ่มได้เลย โดยที่ร้านนะครับเขาก็จะมีเกาเหลาเลือดหมูนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีก๋วยจั๊บ มีข้าวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวขาหมู แต่เอาจริงๆนะครับ เราชอบข้าวหมูแดงหมูกรอบที่นี่ที่สุดแล้วครับ อร่อยมากครับ ส่วนร้านนะครับจะอยู่ตรงถนนราชวิถีนะครับ อยู่หน้าโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์เลย ยังไงก็ไปลองกันได้เลย